สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปอกสับปะรดกันนะคะ สับปะรดจะเป็นผลไม้ที่ปอกเองได้ยากมาก อันนี้คุณยายข้างบ้านให้มาค่ะ เราก็ตัดหัวตัดท้าย ตัดหัวตัดท้ายออกนะคะ เสร็จแล้วผ่ากลางค่ะ ผ่ากลางก็จะได้เป็นสองซีกแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าตรงกลางมันมีแกนนะคะ ถ้าเราไม่ชอบกินแกนจริงๆแกนของสับปะรดมันมีคุณสมบัติในการขับปัสสาวะ ถ้าเราไม่ชอบกินแกนเราก็เจาะแกนออก เจาะหั่นไปค่ะเป็นสามเหลี่ยม เราก็ได้แกนสับปะรดออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าจะเก็บไว้ทานก็ใส่จาน แต่ถ้าไม่ทานก็ทิ้งไป แต่จริงๆเขาเป็นยานะคะ ทีนี้วิธีการก็คือ พอหลังจากเจาะแกนแล้วก็คว่ำลง น่าจะเห็นไม่ถนัด คว่ำลงนะคะ เสร็จแล้วเราจะดูตาสับปะรดนี่นะคะ เขาจะมีตาขวาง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 กันอยู่ ปกติเราต้องปอกแล้วแกะตาออก ทีนี้เราจะไม่ทำแบบนั้น เราจะหั่นเลยนะคะ หั่นไปตามตา หั่นคว่ำตานะคะ สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็ได้เจ็ดครั้ง กลับด้านค่ะ กลับด้านก็หั่นคว่ำตาอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หั่นนี่คือหั่นขาดเลยนะคะ ห้า ขอกลับด้านเพราะว่า กันมีดแฉลบ หก เจ็ด ได้เจ็ดเท่ากันนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วมันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้ค่ะ ทีนี้วิธีการทานก็คือ หยิบขึ้นมาเลย เราก็จะได้เป็นชิ้นสับปะรดแบบนี้ ก็รับประทานได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องมานั่งหั่นปอกหั่นตาเลยค่ะ เอาใส่จานจัดให้สวยงาม แล้วเวลาจะทานก็หยิบขึ้นมา ชิ้นหนึ่งก็ทาน แล้วก็เอาเปลือกทิ้งไปนะคะ ค่ะ